คลิปนี้มาดูดีกว่าสำหรับความรู้สึกนะครับของเหล่าบรรดาเสาหลักแต่ละคนเลยนะครับต่อเคียวจูโร่เรนโงคุนะครับว่าเขารู้สึกว่าเคียวจูโร่เป็นคนนิสัยดีไม่ดีหรือเป็นคนยังไงกันแน่บอกเลยแหละครับว่าคลิปนี้นะครับควรรับชมสุดๆสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับเรามาอีกแล้วในซีรีส์นะครับความรู้สึกนะครับของเหล่าเสาหลักนะครับที่มีด้วยกันเองแต่วันนี้จะเปลี่ยนรูปแบบหน่อยนะครับจะเอาเป็นแบบว่าเสาหลักทุกคนนั้นนะครับมีความรู้สึกยังไงนะครับต่อคนคนนั้นนะครับวันนี้เนี่ยก็จะเอาแบบว่าเสาหลักทุกคนมีความรู้สึกยังไงนะครับต่อเรนโงคุเคียวจูโร่ตัวละครที่เชื่อว่าหลายคนนั้นต้องหลงรักแน่นอนนะครับสำหรับเสาหลักเพลิงคนนี้แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละคนนั้นจะรู้สึกอย่างไรนะครับต่อเคียวจูโร่นะครับเสาหลักเพลิงเริ่มต้นที่คนแรกนะครับที่มีความรู้สึกนะครับต่อเรนโงคุเคียวจูโร่นะครับก็เป็นพี่มาดนิ่งนะครับปราณวารีของเรานะครับอย่างโทมิโอกะกิยูนะครับก็แน่นอนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับกิยูไปแล้วสำหรับกิยูนั้นนะครับก็อย่างที่เราทราบนะครับเป็นคนที่เข้าสังคมไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับก็เลยบางทีเนี่ยสายสัมพันธ์นะครับหรือว่าการพูดคุยกับคนนั้นเลยไม่ค่อยเก่งมากแต่ความรู้สึกของเขานะครับที่มีต่อเคียวจูโร่นั้นก็ค่อนข้างจะเฉยๆนะครับถึงแม้ว่านิสัยของเคียวจูโร่นั้นนะครับจะเป็นคนค่อนข้างจริงจังนะครับคือมาแบบคนดูเนี่ยก็รู้เลยแหละครับว่ามาดีนะครับไม่ได้มีพิษภัยอะไรนะครับแต่กิยูนั้นนะครับกลับรู้สึกนะครับหรือคิดว่าเคียวจูโร่นั้นนะครับเป็นคนที่ชอบเข้ามาทักทายบ่อยๆนะครับก็คือพี่แกมีความรู้สึกเท่านั้นเองไม่ได้มีความรู้สึกเพิ่มเติมอะไรนะครับว่าเคียวจูโร่เป็นคนดีนะเป็นคนที่แบบว่าเข้ามาจริงใจนะคือ feel ง่ายๆนะครับกิยูนั้นเป็นคนที่มองคนไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับก็คือจะเห็นแบบผิวเผินเท่านั้นจึงทำให้ความรู้สึกของกิยูที่มีต่อเคียวจูโร่นั้นนะครับก็คืออยู่ระดับที่มัน normal นะครับหรือว่าปานกลางสุดๆซึ่งใน fanbook ก็มีบอกนะครับว่าเปอร์เซ็นต์นะครับการเปิดใจนะครับของกิยูที่มีต่อเพื่อนๆในบรรดาเสาหลักเลยเนี่ยก็จะมีค่อนข้างน้อยนะครับก็ประมาณ 30% เท่านั้นมาต่อที่คนต่อไปนะครับที่สาวสวยนะครับมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับอย่างทางด้านชิโนบุกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งชิโนบุพวกเราก็รู้ดีนะครับว่ามนุษยสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับโดยก็มีการบอกเลยครับว่าเธอค่อนข้างเปิดใจเลยนะกับเหล่าบรรดาเพื่อนๆเสาหลักนะครับซึ่งมีการเปิดใจสูงเลยถึง 85% ซึ่งทางด้านของชิโนบุนั้นนะครับความรู้สึกของเธอต่อทางด้านของเคียวจูโร่นั้นนะครับเธอคิดว่าเคียวจูโร่น่ะเป็นคนดีแต่บางทีแล้วเนี่ยพูดกันนะครับเหมือนกำลังพูดสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นะครับเช่นพูดว่าเนี่ยนกตัวนี้สวยนะแต่ทางด้านของเคียวจูโร่นั้นก็มักจะพูดอีกเรื่องหนึ่งไปคือ feel แบบเคียวจูโร่เป็นคนคิดอะไรนะครับก็พูดออกมาเลยนะครับจึงทำให้บางทีแล้วการพูดจาของทั้งสองคนนี้นะครับบางครั้งก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกันสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าพูดกันคนละเรื่องซะงั้นมาต่อที่คนที่3นะครับสำหรับเสาหลักนะครับอย่างอุซุยเทนเงนนะครับกับความรู้สึกของเขานะครับที่มีต่อเคียวจูโร่ซึ่งก็จะมีค่าเปิดใจนะครับอยู่ที่ประมาณ 58% ซึ่งแน่นอนนะครับเทนเงนนั้นนะครับจะเป็นคนค่อนข้างตรงๆเหมือนกันนะแต่ว่าเขานั้นนะครับไม่ชอบให้ใครนั้นเด่นสะดุดตาเกินหน้าเกินตาเขาไปจึงทำให้เทนเงนนั้นนะครับรู้สึกว่านะครับทางด้านของเคียวจูโร่เนี่ยดูเด่นสะดุดตาเกินไปอย่ามาทำอะไรนะครับที่เด่นเกินกว่าเขาไปหน่อยนะครับแต่ก็รู้สึกนะครับว่าเคียวจูโร่นั้นเป็นคนดีไม่ได้บอกดีธรรมดาเลยนะครับบอกว่าดีเป็นบ้าเลยนะครับคือใจจริงเนี่ยทางด้านเทนเงนก็รู้แหละครับว่าเคียวจูโร่เป็นคนที่ดีสุดๆเลยนะครับแต่ก็มีความอิจฉาประมาณนึงนะครับว่าเองเนี่ยดูโดดเด่นจังเลยนะห้ามเด่นกับข้าเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบว่าคติพจน์นะครับหรือว่าสิ่งที่เขายึดถือนะครับเป็นสิ่งประจำใจของเขาว่ายังไงนะครับคนอย่างอุซุยเทนเงนนั้นจะต้องสะดุดตาคนมากที่สุดมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับน้องเล็กสุดนะครับในเหล่าบรรดาเสาหลักนะครับอย่างมูอิจิโร่นะครับโดยมูอิจิโร่นั้นนะครับเป็นคนค่อนข้างเงียบใช่ไหมไม่ค่อยพูดคุยอะไรนะครับแต่เขารู้สึกดีมากเลยนะครับกับทางด้านของเคียวจูโร่ซึ่งก็มีค่าความเปิดใจยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับประมาณ 44% เท่านั้นโดยเขาคิดแหละครับว่าเคียวจูโร่นั้นนะครับเหมือนกับนกฮูกเลยนะครับอันนี้ไม่รู้ชมหรือด่านะแบบว่า ดูด้วยทรงผมนะครับหน้าตาเนี่ยเหมือนนกฮูกมากๆและคิดว่านะครับเป็นคนที่มีน้ำเสียงสดใสสุดๆเลยอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจนะครับก็เป็นว่ามูอิจิโร่นั้นก็คงจะชอบในตัวของเคียวจูโร่นั่นแหละครับไม่ได้รู้สึกรำคาญนะครับรู้สึกดีด้วยซ้ำที่แบบว่ามีคนอย่างทางด้านเคียวจูโร่นั้นนะครับมาอยู่นะครับในการเป็นเสาหลักมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับมิซึรินะครับซึ่งแน่นอนนะครับมิซึรินั้นนะครับเป็นคนที่สนิทนะครับกับทางด้านเคียวจูโร่มากๆเพราะว่าเคยเป็นลูกศิษย์ของเคียวจูโร่และเธอนั้นนะครับก็มีค่าความเปิดใจสูงเลยนะถึง 90% ซึ่งทางด้านมิซึรินั้นนะครับมองเคียวจูโร่นะครับที่เป็นอาจารย์ของตนเองเนี่ยเปรียบเสมือนนะครับเป็นพี่ชายด้วยซ้ำโดยเขาคิดว่านะครับว่าเคียวจูโร่เนี่ยเป็นพี่ชายที่สุดเท่เลยได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ฝึกฝนด้วยกันเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับแถมยังรู้สึกได้เลยแหละครับว่าเคียวจูโร่นะครับที่เป็นพี่ใหญ่ของเธอนั้นนะครับยังเอ็นดูเธอสุดๆด้วยนะครับก็คือแบบว่าเหมือนโดยรวมแล้วเนี่ยเธอนะครับทั้งปลาบปลื้มนะครับและรู้สึกดีสุดๆเลยนะครับในตัวของเคียวจูโร่ที่มีฐานะในการเป็นอาจารย์ของเธอนะครับไหนในเมื่อการมาเป็นเสาหลักร่วมด้วยแล้วก็นะครับเธอคงรู้สึกดีสุดๆเลยแต่ก็คงจะน่าเสียดายนะครับที่เธอนั้นจะต้องมาเห็นนะครับที่คนที่เปรียบเสมือนเป็นพี่ชายแล้วก็อาจารย์ของตนเองนั้นนะครับต้องมาตายแบบนี้มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับโอบาไนนะครับก็โอบาไนนั้นนะครับก็มีค่าความเปิดใจเนี่ยไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่นะครับประมาณ 60% ซึ่งแน่นอนนะครับโอบาไนนั้นนะครับเป็นคนที่ถือว่าดีเลยนะครับคือแบบเห็นแบบลุคแบบนี้เนี่ยแต่ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความสดใสนะครับพูดคุยกับคนได้นะครับก็ดูไม่ได้โหดนะครับตามลุคสักเท่าไหร่โดยเขานะครับมีความรู้สึกนะครับกับเคียวจูโร่แหละครับว่าเป็นคนที่เขานั้นคุยด้วยบ่อยๆนะครับก็คือคงมีการพูดคุยปรึกษาหารือกันนะครับหรือพูดจาเล่นกันนะครับเขารู้สึกชอบในตัวของเคียวจูโร่มากๆและรู้สึกได้เลยแหละครับว่าเคียวจูโร่นั้นนะครับเป็นคนที่นิสัยดีสุดๆซึ่งก็ถือว่าเป็นการอธิบายไม่ได้มากมายอะไรนะครับก็พื้นฐานเลยแหละครับว่าก็คือเคียวจูโร่เป็นคนที่ดีอยู่แล้วไงเชื่อว่าใครนะครับที่เจอเคียวจูโร่นั้นนะครับก็รู้สึกแบบนั้นมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับซาเนมินะครับจริงๆแล้วซาเนมิเนี่ยเป็นคนนะครับที่แบบว่าค่อนข้างจะโหดใช่ไหมแล้วไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ใช่ไหมคือถ้าใครมองมาแต่แรกเนี่ยก็คงคิดว่า ซาเนมินั้นนะครับก็คงจะไม่ค่อยเปิดใจกับใครสักเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆมีค่าความเปิดใจสูงถึง 60% เลยนะอย่างน้อยก็เกินครึ่งนะครับและเขานั้นนะครับให้ความคิดเห็นนะครับกับเคียวจูโร่ด้วยนะถึงจะไม่เยอะอะไรสักเท่าไหร่โดยเขาก็คิดแหละครับว่าก็ชอบนะในตัวของเคียวจูโร่นะครับและรู้ได้แหละครับว่าเป็นคนดีแหมผมว่าดูที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนนะครับก็คอมเมนต์เคียวจูโร่นะครับว่าเป็นคนดีหมดเลยอันนี้น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้เลยแหละครับว่าเคียวจูโร่นั้นเนี่ยก็คือเป็นคนดีจริงๆแล้วก็มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับพี่ใหญ่ของเรานะครับอย่างเกียวเมนะครับโดยเกียวเมนั้นนะครับเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆเก่งสุดๆเลยโดยมีค่าความเปิดใจสูงถึง 90% นะครับโดยเกียวเมนั้นนะครับก็รู้สึกดีนะกับเคียวจูโร่โดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเคียวจูโร่นั้นนะครับเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแต่เป็นคนที่ไม่พูดจาเปิดความอ่อนแอและเป็นคนค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับก็นี้ก็น่าจะเป็นการระบุนะครับในตัวของเคียวจูโร่ได้อย่างชัดเจนนะครับในแง่มุมของเกียวเมก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นความรู้สึกนะครับของทุกคนนะครับที่เป็นแบบว่าเสาหลักในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับที่มีความรู้สึกนะครับต่อเรนโงคุเคียวจูโร่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมว่าทุกคนเนี่ยอ่านมาเนี่ยก็คงจะได้ข้อสรุปที่ดีเลยแหละครับว่าเคียวจูโร่นั้นเป็นคนดีในสายตาทุกคนไม่ใช่แบบว่านะครับเป็นคนที่แบบไม่มีคนรักนะครับไม่มีคนชอบจึงไม่น่าใช่เรื่องแปลกใจอะไรที่ในหน่วยพิฆาตอสูรนั้นนะครับจะชอบนะครับเคียวจูโร่มากๆหรือแม้กระทั่งคนดูอย่างพวกเราเนี่ยก็ชอบตัวละครตัวนี้นะครับด้วยนิสัยนะครับความเป็นพี่ใหญ่นะครับคนดีสุดๆของเขานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับสำหรับเคียวจูโร่และเพื่อนๆนะครับอยากจะรับชมนะครับความรู้สึกของตัวละครตัวไหนนะครับที่มีต่อคนคนนั้นอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาให้ได้เดี๋ยวพยายามจะทำให้นะครับเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นข้อมูลนะในแฟนบุ๊กนะครับอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รู้นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเดี๋ยวจะทำเกี่ยวกับพวกประวัตินะครับหรือข้อมูลข่าวสารต่างๆเรื่องราวนะครับหรือไขข้อข้องใจต่างๆสลับกันไปนะครับให้ทุกคนนั้นนะครับได้รับชมที่หลากหลายและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ